สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในคลิปนี้จะนำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มาเทียบกับผลการออกรางวัลแบบตรงงวดและข้ามงวด เริ่มจากการเทียบแบบตรงงวด งวดวันที่ 16 กันยายน เลขชุด 3 ตัวบนออก 812 2 ตัวล่างออก 46 เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคของงวดวันที่ 16 เข้า 2 ตัวล่าง 46 ส่วน 3 ตัวบนเข้าเฉพาะหลักร้อยคือ 8 และหลัก 10 คือ 1 งวดวันที่ 1 ตุลาคม ผลการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 202 2 ตัวล่าง 66 เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 1 ตุลาคม 20 เข้า 3 ตัวบน 202 6 เข้า 2 ตัวล่าง 66 ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม เลขเด่นของงวดวันที่ 16 2 4 6 3 7 9 คราวนี้มาดูแบบข้ามงวดบ้างครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 กันยายน เอาเลขเด่นของงวดวันที่ 1 ตุลามาเทียบ ผลการออกรางวัล 3 ตัวบน 812 2 ตัวล่าง 46 เลขเด่นของงวดวันที่ 1 ตุลา 812 เข้า 3 ตัวบน 6 เข้าหลักหน่วยล่าง ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 202 2 ตัวล่างออก 66 เลขเด่นของงวดวันที่ 16 2 เข้าหลักร้อยหลักหน่วยบน 6 เข้า 2 ตัวล่าง 66 ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม นำเลขเด่นของงวดวันที่ 1 พฤศจิกามาเทียบ มีเลขเด่น 1 5 7 4 2 8
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ